สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ กลับบ้านมาเปิดรูปดู หัวเราะไม่ออก บอกไม่ถูก รองนายกให้ลูกน้องถ่ายรูปนั่งชมวิว เรียกว่าเป็นเรื่องราวที่ทำเอารองนายกเทศมนตรีตำบลห้วยอ้อ อำเภอลอง จังหวัดแพร่ ถึงกับตกใจหลังให้ลูกน้องถ่ายรูปนั่งชมวิวริมสระ กลับบ้านเปิดดูเจอภาพตัวเอง โร่ทำบุญสะเดาะเคราะห์จำศีล 7 วัน แก้เคล็ด หลวงพ่อบอกแค่มาเตือน ไปบนอะไรไว้ไม่ทำตาม เรื่องราวของรองนายกเทศมนตรีตำบลห้วยอ้อ เปิดดูภาพถ่ายขณะนั่งริมสระไม่มีศีรษะ เปิดเผยเมื่อ 6 มิถุนายน 65 ผู้สื่อข่าวรับแจ้งว่ามีผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อณัฐพล ซึ่งเป็นของนายณัฐพล รองนายกเทศมนตรีตำบลห้วยอ้อ อำเภอลอง จังหวัดแพร่ โพสต์เมื่อ 5 มิถุนายนความว่า หัวเราะไม่ออกบอกไม่ถูก เหตุ 4 มิถุนายน ผมไปนั่งชมวิวที่ขอบสระที่หน้าอำเภอลอง แล้วให้น้องบาสฝ่ายป้องกันถ่ายรูปให้ พอเอารูปมาดู ใจหาย หัวไม่มี ปกติผมไม่ได้งมงาย แต่มีคนทักประจวบกับความเชื่อที่เขาบอกกล่าวกัน ก็รู้สึก ฉะนั้นช่วงนี้ขอจำศีลสัก 7 วัน แก้เคล็ด ขออนุญาตทำความเข้าใจให้พรรคพวกทุกคนทราบเหตุผลที่ไม่ดื่มในช่วงนี้ครับ ณัฐพล หลังจากวันนั้นวันเดียวกัน นายณัฐพลได้โพสต์เพิ่มอีกว่า ไปวันนี้ไหว้พระอสุรินทร์ราหูที่ประตูทางเข้าพระธาตุห้วยอ้อ เพื่อสะเดาะเคราะห์ให้พระราหู ขอพรให้เรื่องที่ไม่ดีกลับกลายเป็นดี ถัดจากนั้นไปถวายสังฆทานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรตามความต้องการของผู้ล่วงลับที่บริเวณสระน้ำหน้าอำเภอ หลังจากนั้นก็ให้ทานชีวิตสัตว์ ปล่อยปลาที่ลำห้วยแม่อ้อ ต่อจากนั้นกลับบ้านด้วยความสบายใจ สไตล์ณัฐพล ผู้สื่อข่าวสอบถามไปยังนายณัฐพล รองนายกเทศมนตรี กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่า เมื่อตนได้นำเรื่องราวและภาพถ่ายโพสต์ลงในเฟซบุ๊กกลุ่มไลน์ บางคนไม่เชื่อบอกเป็นภาพตัดต่อ บางคนบอกว่าน่าจะเกิดจากความขัดข้องของโทรศัพท์ ก็อาจเป็นได้ ตนขอยืนยันว่าตนไม่ได้ตัดต่อภาพจะทำไปเพื่ออะไร มันเป็นสิ่งไม่ดี และเป็นอัปมงคลกับตัวเอง สถานที่สระแห่งนั้นเคยมีคนตาย อีกหลายคนส่งกำลังใจ แนะนำให้หาพระสะเดาะเคราะห์ เมื่อวานนี้ไปหาพระที่วัดสวนหลวง ได้ทำพิธีสะเดาะเคราะห์บังสุกุลเป็น หลวงพ่อบอกว่าตนเองได้ไปบนอะไรไว้ที่ไหนบ้าง คงจะติดค้าง จึงมีการทวงถาม แต่เป็นแค่การเตือนไว้ก่อน ขอให้ไปแก้บนด้วย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ